ที่รักของเจสซี่เจสซี่กลับมาอีกแล้วนะจ๊ะแล้ววันนี้ฉันจะมาเล่าเกี่ยวกับการนับญาติให้ฟังนะจ๊ะที่รัก ว่าวิธีการนับญาติระหว่างเราคนไทยกับคนต่างประเทศยกตัวอย่างสถานที่เจสซี่อยู่คือประเทศอิตาลีเด้อจ้า ก่อนจะเข้าเรื่องการนับญาติฉันได้เอาวิวบรรยากาศสวยๆสวนองุ่นแถวหมู่บ้านมาฝากทุกคนด้วยนะ ซึ่งซึ่งซึ่งมันเป็นองุ่นที่ทำไวน์รสเลิศมากๆ เป็นที่ขึ้นชื่อลือชาของแถบนี้ก็ว่าได้นะจ๊ะที่รัก เอาละเอาละเราไปฟังเรื่องราวกันนับญาติของฝั่งอิตาลีกันเลย มันอาจเป็นตัวอย่างเขตที่เจ๊ศรีอยู่นะ เขตอื่นไม่รู้เป็นยังไงนะ สมัยแต่กี้ตอนเจสีย้ายเข้ามาอยู่อิตาลีเป็นสะใภ้อิตาลีหมาดๆเนี่ยนะจ๊ะ อยากบอกเลยว่าเรื่องฮาบังเกิดมากๆ โดยวัฒนธรรมของคนไทยคือถ้าเราแต่งงานมีสามี เราจะนับญาติตามสามีใช่ไหมคะทุกท่าน เช่น เราเรียกคุณพ่อคุณแม่ของสามีว่าคุณพ่อคะคุณแม่คะป๊าป๊ามาม่าอะไรก็ว่ากันไปตามฐานะทางสังคมเด้อจ้ะเด้อ แล้วแม่ย่าฉันโว้ยแม่ย่าฉันตกอกตกใจโอ้ยตกใจแฮงเอิ้นเล่าว่าแม่เนาะฉันมาถึงบ้านฉันก็เรียกเขาว่ามาม่าสวัสดีค่ะป๊าป๊าสวัสดีค่ะ ทางครอบครัวสามีตกอกตกใจเธอคือบ่เรียกชื่อฉันว่าฉัน ฉันมีชื่อสมมุติว่าสมมุติว่าสมมุติว่าแม่ย่าชื่อว่ามากิตแต่ทำไมไม่เรียกฉันว่ามากิตแต่มาเรียกฉันว่ามาม่าว้ายแม่ย่าฉันบอกว่าขนคิงลุกขนาดเลยเจสี ซึ่งเขาได้อธิบายกับฉันว่าฉันนี่บ่แม่นแม่เธอเด้อจ้าเด้อ ฉันเป็นแม่ของผัวเธอ เธอจะมาเรียกฉันว่าแม่ไม่ได้ มันสิผิดผีโอ้ยวัฒนธรรมของฝรั่งเขาบ่ใส่กันเด้อจ้า เรียกฉันเรียกชื่อฉันจะดีกว่า ฉันขนคิงลุกว่าซานแต่เจสซี่ก็ไม่ไหวนะฉันไม่ไหว ฉันก็เลยอธิบายวัฒนธรรมของคนไทยเราว่าเราต้อง respect เราต้องให้ความเคารพในฐานะเป็นแม่สามีจะเรียกชื่อเลยไม่ได้ มันดูไม่มีมารยาท มันบ่แม่นคนหูผู้ดี ฉันขออนุญาตเรียกเธอว่าคุณแม่นะคะ โอเคไหมคะคุณแม่คะ แล้วหลังจากนั้นแม่สามีฉันก็โอเค เขาก็โอเคกับฉันแต่ว่าแต่ว่าเขามีกากบาทนิดหน่อยเขาบอกว่า เวลาเธออยู่ข้างนอกนะ เธอไปเห็นญาติพี่น้องของเรากรุณาเรียกชื่อเขา อย่าไปให้คำนำหน้าเขาว่า เป็นคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณยาย เพราะว่ามันดูไม่เหมาะสม เพราะว่ามันเป็นการตีสนิทเพิ่นเกินไปเขาสิหาว่าเฮาอันนี้เขาเอิ้นว่าหยังสอดลอดแสดแลดนั่นนะมันบ่คือมันบ่คือแม่ย่าข่อยบอกว่าจังซี่เด้อ มันก็เลยแตกต่างกับวัฒนธรรมของเราที่เราต้องเรียกญาติผู้ใหญ่หรือไม่ใครก็ตามที่เราพบเห็นตามฐานะ เช่น เห็นคนแก่กว่าเรานิดนึงก็เรียกคุณน้าคุณป้า หรือคน แก่มากๆเราก็เรียกว่าคุณตาคุณยายอะไรประมาณนั้น แต่มาใช้กับฝรั่งไม่ได้นะคะ เพราะว่าฝรั่งเขารู้สึกว่าเขาขนคิงลุก เขาบ่ต้องการให้เรานับญาติกับเขานั่นเอง ซึ่งคำพวกนี้เขาสงวนไว้ให้ใช้กับคนในเฉพาะครอบครัวเท่านั้น หรือเป็นเครือญาติกันจริงๆ ประมาณนี้ประมาณนี้ วันนี้ดูเหมือนมีสาระมากเลยเจ๊ศรีแต่ยังไงก็ตามนะจ๊ะ เจ๊ศรีเอาเกร็ดเล็กๆน้อยๆวัฒนธรรมมาฝากทุกคนพอหอมปากหอมคอในวันนี้นะจ๊ะสำหรับวันนี้เจ๊ศรีก็ต้องกล่าวคำอำลากับทุกท่านไปแล้ว ขอบพระคุณมากๆ และเจอกันใหม่นะจ๊ะที่รัก